งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว
ร่วมมุทิตาจิต แสดงความยินดีกับผู้เกษียณอายุราชการ ปีพุทธศักราช 2567 นายสาธิต บุญสะอาด ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเลิงคำ นายสมศักดิ์ หอมอวน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านช่องเม็ก นางจันสุดา เปญยรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแคน นางสาวสมหมาย สุภาพินิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแคน และนายวิชัย ภูมิลี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบุงคาวิทยาคม
เกษียณดีเกษียณงามสมใจยิ่ง อุดมศรีทุกสิ่งดั่งประสงค์ สมใจแล้วงานครูอันมั่นคง สมใจจงเจียนงานบริหารงาม คราเป็นครูสอนศิษย์วิสิตยิ่ง ผู้บริหารทำจริงยิ่งน่าขาม จิตวิญญาณราชการอันแสนงาม เกษียณนามสาธิตได้ยินยน
นายสาธิตบุญสะอาด เกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 อายุ 60 ปี เกิดที่บ้านโคกสำราญ ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร นายสาธิตบุญสะอาด เดิมชื่อไมโครฟินบุญสะอาด เกิดในสมัยสงครามเวียดนาม ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านกุดคอการ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอำนาจเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2531
นางจันสุดา เปญยรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 63 หมู่ที่ 12 ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนชุมชนบ้านนากอกหนองบก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบการศึกษาปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ในปีพุทธศักราช 2547 ที่โรงเรียนบ้านแสนสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านหนองแคน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 20 ปี
รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
นางสาวสมหมายสุภพินิ เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 43 หมู่ที่ 1 บ้านบุงค้า ตำบลบุงค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ประวัติด้านการศึกษา จบประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านบุงค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนชุมชนบ้านนากอหนองบก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จบปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวัดผลการศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี จบปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต เอกพัฒนาหลักสูตร และการเรียนการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ตำแหน่ง อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนน้อมเกล้า ตำบลบุงค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช 2539 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านป่าขี้ยาง ตำบลบุงค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช 2555 ย้ายมาปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านหนองแคน ตำบลบุงค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร รวมอายุราชการ 33 ปี
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์
ประวัติส่วนตัว นายวิชัยภูมิลี เกิดวันที่ 24 สิงหาคม 2507 ที่บ้านเจีย ตำบลทาม อำเภอกันทารม จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 19 ซอยชลประทานท่าบ่อ 13 ถนนชลประทานท่าบ่อ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนบ้านเจียด จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนกันทารม จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบุงคาวิทยาคม อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 ตำแหน่งครูคศ2วันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2548 ตำแหน่งครูคศ3วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2553
ละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยื อน